ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในวันก่อนอาตมาก็นำเรื่องโทษของกาม บรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกัน โดยได้บรรยายถึงตอนที่ว่าด้วยบุคคลผู้ติดอกติดใจในกามแล้ว ก็ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเพราะอยากจะได้กามอยู่ เมื่อทำผิดกฎหมายบ้านเมืองพระราชาจับได้แล้วก็สั่งลงโทษเขาด้วยกรรมกรต่างๆนะ ซึ่งญาติโยมก็ฟังเรื่องกรรมกรที่อาตมาได้บรรยาย เสริมให้โยมฟังก็ยังไม่จบ วันนี้อาตมาก็จะมาบรรยายเล่าเรื่อง การ ลงโทษ ที่เป็นลักษณะต่างๆที่เขาลงโทษกันในยุคก่อนๆนะนะ แต่ยุคนี้ก็น่าจะมีนะในบางประเทศโยม นะ ซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงที่ว่า นุ่งสาหร่ายนะโยมนุ่งสาหร่ายนี้คือว่า แร่หนังออกเป็นริ้วๆริ้วๆโยมแล้วก็ ปล่อยลงมานะท่านบอกว่าริ้ว แร่ตั้งแต่คอลงมาถึงเอวเป็นริ้วๆริ้วๆแล้วก็ปล่อยให้ลงไปถึงพื้น ให้บุคคลนั้นเดินเดินไปก็จะ เหยียบหนังของตัวเองอะนะโยม อื้อหือจะเจ็บปวดทรมานขนาดไหน ต่อมายืนกวางนะท่านบอกว่ายืนกวางเนี่ย ยืนกวางที่โยมฟังมาในวันก่อนนะ ท่านว่าเขาจะเอาเบ็ดเกี่ยวเท้า เบ็ดเกี่ยวเท้าแล้วก็เกี่ยวมือโยม เอาเบ็ดเกี่ยวเท้าเกี่ยวมือเนี่ย ให้ยืนเหมือนกวางนะแต่ว่า เขาจะแฝนไว้โยม แฝนไว้โดยที่ไม่ให้มือ ไม่ให้เท้า ถึงพื้นนะ เขาจะให้เชือกที่ผูกเบ็ด มันตึงโยม คล้ายๆกับแขวนไว้อย่างนี้นะโยม แขวนเอาไว้เขามีวิธีของเขานะว่า ยืนเหมือนกวางแต่ไม่ถึงพื้นแต่ยืนบนเบ็ด ที่มีเชือกผูก ผูกไว้ข้างบนนะ โอ้โหจะทรมานขนาดนี้โยมเนี่ยเพราะกามทั้งนั้นถ้าไม่ไปทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ถ้าไม่อยากได้ของเขา ถ้าไม่ไปประพฤติผิดลูกเมียเขาเนี่ย ถ้าไม่ไปโกงเขาก็คงจะไม่โดนลงโทษทรมานขนาดนี้ อันนี้เพราะว่าเขาติดในกามแหละโยม ไม่รู้จักประมาณในกาม จึงต้องถูกลงโทษ เพราะกามเป็นเหตุ ต่อมากระชากเนื้อด้วยเบ็ดอันนี้เอาเบ็ดใหญ่มาเกี่ยวเนื้อแล้วก็กระตุกกระตุกปึ๊ก ปึ๊ก ให้เนื้อหลุดมากับเบ็ดโยม ควักเนื้อทีละกหาปณะ ท่านบอกว่าเอามีดคมๆมาเฉือนเนื้อ ออก ทีละน้อยทีละน้อยนะโยม คล้ายๆ กหาปณะหนึ่งก็ อาจจะเท่ากับเหรียญบาทนะ เฉือด เฉือนออกทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งหมด โยม หมดตัวนะ เนื้อหมดไปเหลือแต่กระดูกก็โยม แปรงแสบก็คือแปรงลวดขัดเอาน้ำแสบ ราดโยมวนลิ่มท่านบอกว่าให้นอนตะแคงเอา หลาวแทงหูทะลุ แทงหูข้างบนทะลุหูข้างล่างแล้วก็จับเท้าเวียนไป เรียกว่าวนลิ่ม ต่างฟางคือว่า เผาทั้งเป็นโยม รดน้ำมันที่ร้อน อันนี้ก็ง่ายแล้วนะให้สุนัขกินท่านบอกว่าเขาจะเอาสุนัข ที่ไม่ได้กินอาหารมา สี่ห้า วันนะโยมขังไว้ในกรงใหญ่ๆ แล้วก็ปล่อยคนเข้าไปนะ ปล่อยคนเข้าไปนี่ก็ สุนัขก็จะรุมกินคน <laughs> อันนี้โยมนึกถึงภาพกันแล้วกัน อย่างเช่นสมัยสงคราม สงครามของบางศาสนาที่อาตมาเคยอ่านประวัติมานะ ว่าสงครามของศาสนาบางศาสนาเนี่ย ใครไม่นับถือศาสนาเขาเขาจะจับ ประชาชนเนี่ย เข้าไปในสนามกีฬาใหญ่ๆนะ ในสนามกีฬานั้นเขาจะเอาเสือไปปล่อยไว้หลายตัวเสือพวกนี้ไม่เคยได้กินอาหารเลยโยม พอคนพวกนี้ถูกปล่อยเข้าไปนี่เสือมันก็จะรุมกัด กินเนื้อคนเหล่านี้ ใครที่ไม่ยอมปฏิญาณตนนับถือศาสนาเขานะ พระราชาเขาจะเป็นใหญ่สั่งบังคับว่า พวกท่านพวกประชาชนต้อง เข้ารีดศาสนานี้นะถ้าไม่นับถือศาสนานี้ จะต้องถูกจับไปปล่อยให้เสือกินนี่โยม ชาวบ้านก็กลัวกันนะ พอกลัวแล้วก็ยอมรับนับถือศาสนาที่ ตัวเองไม่ศรัทธาเลื่อมใสด้วยความจำใจเพราะว่า ไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรองกับพระราชา อันนี้ก็ เป็นโทษของกามอย่างหนึ่งนะโยมนะ ถูกลงโทษนะแต่ว่าที่อาตมายกมาเนี่ยคือว่า มันเป็น กาม มันเป็นเรื่องของ ของพระราชาที่เห็นแก่ตัวนะ ที่เอาประชาชนเนี่ย ไม่นับถือศาสนาเหมือนกับตัวเองเนี่ย ไปให้เสือกินแต่แต่ตรงนี้ที่อธิบายตรงนี้จริงๆอ่ะหมายถึงคนที่ ติดในกามไปขโมยกาม พอไปขโมยกามไป ไปทำอย่างไรก็ได้ให้ให้ตัวเองได้กามมา แต่อาศัยการทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็จะ ถูกลงโทษ โดยการให้สุนัขกิน ต่อมาเสียบที่เหลาทั้งเป็นบ้างอืมโยม ใช้ดาบตัดศีรษะเสียบ้าง คนเหล่านั้นถึง ตายไปตรงนั้นบ้างถึงทุกปางตายบ้างดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้นี้เล่าก็เป็นโทษของกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่เห็นกันอยู่มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นตัวบังคับเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายทั้งสิ้น ถ้าไม่ติดในกามก็ไม่ต้องทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ถ้าไม่ทำผิดกฎหมายบ้านบ้านเมืองก็ไม่ต้องถูกลงโทษเนี่ยโยมอานิสงส์การไม่ติดในกาม เห็นชัดเจนเลยนะโยมนะ คนติดในกาม ได้รับโทษอย่างไรคนไม่ติดในกามก็ ไม่ต้องได้รับโทษนี่ก็เราก็เทียบเคียงเห็นได้ใช่ไหมโยม ต่อมานะโยมข้อต่อมาโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นตัวบังคับ มีกามเป็นต้นเขาเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล ฝูงชนต่างประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ชนเหล่านั้นครั้นประพฤติกายทุจริตมโนทุวจีทุจริตมโนทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้นี้เล่าก็เป็นโทษของกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ในสัมปรายภพ มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นตัวบังคับเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายทั้งนั้น เห็นไหมโยมคนบางคนอยากได้กาม ไปฆ่าเขา อยากได้เงินกลัวว่าเขาจะ มามีส่วนแบ่งในมรดกของพ่อแม่ก็สั่งฆ่าพี่ฆ่าน้องทำบาปทำกรรมแล้ว หรืออยากได้เนื้ออร่อยๆมากิน เนื้ออร่อยๆมันก็เป็นกามเนี่ยโยมก็ไปฆ่าสัตว์ ฆ่าปลาฆ่าปูฆ่ากบฆ่าเขียดฆ่าไก่ ฆ่าสุนัขฆ่าแมวฆ่าสุกรฆ่าวัวฆ่าควาย บางประเทศมันฆ่าช้างกินนะโยมนะ นี่เพราะอะไรเพราะว่ามันติดในกามคือรสโยมต้องไปฆ่าเขานะ ติดในกามคือ อยากได้ทรัพย์ก็ต้องไปลักไปโกงไปปล้นไปคอร์รัปชันเนี่ยโยม ทำผิด ด้วยบาปด้วยกรรมต่างๆมากมาย คนบางคนติดในกามคือ ภรรยาเขาอ่า อยากนอนกับภรรยาเขาอยากจับต้องอยากเสพสม ก็ต้องแอบ ไปทำบาปทำกรรมผิดศีลข้อกาเมบางคนก็ต้องพูดปดโกหกหลอกลวง เหมือนโยมคนหนึ่งมาโกหกพระบอก โยมมาหาญาติไม่เจอญาติไม่มีเงินกลับบ้าน ขอค่ารถหน่อย <laughs> โยม พระให้ไปโยมที่วัดนั้นนะ พาไปส่งขึ้นรถเลยนะเออถ้าโยมกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวอาตมาให้โยมพาไปส่ง ที่สถานีรถไฟนะซื้อตั๋วให้ด้วย ใจดีมากพระองค์นั้น อีก สี่ห้า วันผ่านมาโยม พระรูปนั้นท่านก็มาพักอยู่อีกวัดหนึ่งนะ ไอโยมคนนั้นมันกลับไปบ้านแล้วมันกลับมาใหม่โยม และกลับมาขอที่วัดนี้ท่านมาอยู่นะ มาขออีกองค์หนึ่งนะท่านไปเจอพอดีโยมอ้าว กลับบ้านไปแล้วทำไมกลับมาอีกล่ะ นี่แหละอย่างพวกที่มิจฉาชีพนะ นะ โกหกพระ โกหกคนอื่นว่าตัวเองตกทุกข์ได้ยาก ต้องทำบาปทำกรรมเพราะอยากได้เงินไงโยม อยากได้เงินอยากได้กาม ก็ต้องพูดปดมดเท็จ โกหก เห็นไหม บางคนก็ ดื่มสุราเมรัยก็ผิดศีลข้อห้าพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องของการอยากได้กามของการติดในกามทั้งนั้นโยม คนที่ทำบาปทำกรรมในโลกปัจจุบันนี้ถามว่า เขาทำบาปทำกรรมเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะ ติดอกติดใจในกามเกี่ยวกับเรื่องของกามทั้งนั้นนะโยมนะ มีใครบ้างฆ่าสัตว์โดยที่ไม่อิงอาศัยกามโยม มีใครลักทรัพย์โดยที่ไม่ใช่กามอ่ะ เนี่ยบุคคลทำบาปทำกรรมเหล่านี้โยมประพฤติวจีกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ย เมื่อเบื้องหน้าแตกตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก ต้องไปตกนรกหมกไหมต้องไปเกิดเป็นเปรตต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายเนี่ยทุกข์ทรมานมากมายเป็น ถ้าเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตก็เป็นร้อยปีพันปีแสนปีเป็นกัปเป็นกัลป์นั่นแหละโยม นะมันโยมได้ฟัง เรื่องโทษของการละเมิดศีลห้าที่โยมฟังไปในตอนก่อนๆนั้น ทำไมเขาจึงละเมิดศีลห้าก็เพราะเขาติดในกามแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นสัตว์นรกมากมายที่โยมได้ฟังมาในตัวอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เป็นโทษของกามโยมนะที่ต้องประสบกองทุกข์ในสัมปรายภพคือภพหน้า ไม่คุ้มกันเลยกับการติดในกามใช่ไหม คนไม่ติดในกามมีสมาธิตายแล้วไปเกิดในพรหมโลก ในพรหมโลกนั้น ไม่มีความยินดีในกามเลยโยม ไม่ต้องทำบาปทำกรรมเกี่ยวกับกามนะ คนที่ไม่ติดในกามเนี่ย ดังนั้นพวกเราที่อยู่ในโลกมนุษย์ทุกวันนี้ก็เพราะว่าติดอกติดใจในกามในชาติปางก่อน ยังละความยินดีในกามไม่ได้จึงได้มาเกิดในโลกของกามปัจจุบันนี้ต้องมามีลูกมี ภรรยามีสามีมีหลานมีทรัพย์สมบัติพวกนี้ มันเป็นผลของการติดอกติดใจในกามในชาติก่อน ในชาตินี้เราจึงต้องมาอยู่ในโลกของกามและคนบางคนก็ ติดอกติดใจในกามมากถึงขนาดต้อง ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามหรือทำบาปด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แล้วตัวเองก็ต้องไปรับเสวยวิบากกรรม เพราะ การทำชั่วเพราะกาม ที่ตัวเองทำไว้อันนี้ก็เป็นโทษของกาม อีกข้อหนึ่งคือ ต้องทำบาปทำกรรมเพราะกามนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนกามทั้งหลาย อ้าวอันนี้ เรื่องโทษของกามเนี่ย โยมฟังมาตั้งแต่วันกันก่อนโน้น มีอยู่กี่ข้อโยม <laughs> นะตั้งแต่โยมฟังมาเนี่ย คุณของกามมีอยู่ข้อเดียวนะโยมนะ คือความน่าใคร่น่าปรารถนา น่าน่าน่าพอใจเนี่ย เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดนะโยมความสวยความงามความไพเราะ ความอร่อย ของกามที่โยมฟังมานะโยมนะ นะทีนี้โทษของกามก็คือหนึ่งต้องทำงานหนัก อาบเหงื่อต่างน้ำ ต้องอดมื้อกินมื้อ โทษของกามข้อต่อมาเมื่อทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้าง ก็ต้องทุบอกคร่ำครวญเศร้าโศก ข้อที่สามได้ค่าจ้างได้เงินได้ทรัพย์ได้วัตถุกามมาแล้วก็ต้องระแวดระวังในการรักษา กลัวคนอื่นจะมาแย่ง นะกลัวไฟจะไหม้กลัวพระราชาจะยึด เป็นต้นนะโยมนะ ในข้อที่สามเนี่ย ข้อที่สี่ก็ ต้องทะเลาะกันโยมทะเลาะกันระหว่างกษัตริย์กับกษัตริย์พราหมณ์กับพราหมณ์ สามีกับภรรยาพ่อกับแม่กับลูกพี่ชายน้องชายแม้แต่ เพื่อนกับเพื่อนก็ทะเลาะกันเพราะกามได้นี่ข้อที่สี่นะ ข้อที่ห้าท่านบอกว่า อืม อันนี้ วิ่งเข้าสู่สงคราม ต้องก่อสงครามกัน ในข้อที่ห้า ข้อที่หกท่านบอกว่า เป็นพวกนักรบ ที่จะต้องถูกอาวุธ ทั้งหลายเนี่ย ถูกอาวุธทั้งหลาย ทิ่มแทงเอาบ้างถูกยิงเอาบ้างถูกรถด้วย ก้อนโคไมร้อนบ้างอะไรพวกนี้นะ นี่โยม แล้วก็ห้าข้อแล้วใช่ไหมโยมนะ ห้าข้อหรือหกข้อโยมนี่ขออภัยนะ นับไม่ดีโยม นับใหม่กันแล้วกันนะเพราะว่าในตรงนี้ ท่านไม่ได้เขียนข้อเอาไว้โยมนะไม่ได้เขียนข้อเอาไว้ อาตมาก็พยายามนับ ให้ได้ตามลำดับนะ อ่าคือหนึ่ง ต้องทำงานสอง เมื่อทำงานแล้ว ไม่ได้ค่าจ้าง เป็นโทษนะนิยมเป็นโทษของกามนะสามได้มาแล้วก็ต้องรักษา ต้องคุ้มครองสี่ต้องทะเลาะกัน ห้าก่อสงคราม หกได้รับความทุกข์ทรมานเพราะอาวุธต่างๆ เจ็ด ถูกลงโทษเพราะพระราชามีกรรมกรสามสิบสองอย่างนะโยม นะ แปดต้องทำกายทุจริต โยม วจีทุจริตเนี่ย ตกลง แปดข้อใช่ไหมโยม อืม ก็แปดข้อนะโยมนะตกลงเนี่ย โทษของกามมีอยู่แปดข้อนะโดยเฉพาะข้อสุดท้ายนี่อันตรายมากๆเลยโยม ข้อสุดท้ายเนี่ยทำบาปทำกรรม เพราะอาศัยกามต้อง พอตายแล้วไปตกนรกหมกไหม โยม เรียกว่าเป็นเมื่อไปตกนรกแล้วจะกลับขึ้นมาใหม่นี่มันเป็น เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ ดังนั้น โยมมองเห็นโทษของกามแล้วเนี่ย ก็พิจารณาดูนะโยมอาตมาทำหน้าที่ นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอ่านแล้วก็เปิดเผยให้ญาติโยมได้ฟังนะโยมตรีตรอง ด้วยปัญญาของญาติโยมเองนะพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงบังคับว่า จะต้องเชื่อพระองค์นะ ท่านให้ผู้ฟัง เวไนยสัตว์นั้นตรีตรองมีโยนิโสมนสิการ ให้เห็น แจ้งด้วยตนเองที่เรียกว่าปัจจัตตังเวทิตโพตัพโพวินยูหิเนี่ย วินยูหิติเนี่ยวิญญูชนผู้ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้ได้เห็นได้ด้วยตนเองเรียกว่า แต่ว่าธรรมะตรงนี้ท่าน จริงๆก็หมายเอาสูงสุดคือพระนิพพานแหละโยมที่ว่าเห็นได้ด้วยตนเองเนี่ย แต่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ในแง่มุมอื่นๆก็สงเคราะห์ลงได้ว่าผู้ฟังผู้ศึกษานั้น ตริตรองให้เห็นจริง ให้เห็นตามเป็นจริงได้นะในข้อนี้ก็เหมือนกันว่าโทษของกามเนี่ย มันมีโทษอย่างนี้จริงไหม อันนี้พระองค์จะทรงแสดง การถ่ายถอนกามโยม พวกอัญญดิรถีเขาบอกว่า เขารู้ การบัญญัติกามเหมือนกันแหละนะ แต่ว่าวิธีถ่ายถอนกาม ถ่ายถอนอย่างไรเนี่ยเขาไม่รู้หรอกโยม เขาไม่มีปัญญา ไม่มีญาณที่จะรู้ข้อปฏิบัติของการถ่ายถอนกาม เพราะว่าถ่ายถอนกามในที่นี้คืออะไรโยมโยมลองฟังดูนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนกามทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกำจัดฉันทราคะในกามทั้งหลาย การละฉันทราคะในกามทั้งหลายใดเล่านี้เป็นการถ่ายถอนกาม เนี่ยโยม กามนั้นมันเป็นอัพยากตะเป็นกลางกลางไม่ใช่บุญแล้วก็ไม่ใช่บาป นะเป็นกลางกลางนะโยม แต่ทีนี้ไอ้ฉันทราคะคือกิเลสตัณหาเนี่ยที่มันไปยินดีในกามนะ เมื่อไปยินดีในกามก็ต้องได้รับความทุกข์ ทั้งแปดข้อที่โยมได้ฟังมา แต่นี้วิธีถ่ายถอนกามคือการไม่ติดในกามเนี่ย คือการไม่ต้องได้รับความทุกข์ ถึงแปดอย่างที่โยมฟังมาท่านก็บอกว่าให้กำจัดฉันทราคะ ไม่มีความยินดีในกามโยมไม่ติดในรูปสวย ไม่ติดในเสียงเพราะ ไม่ติดในกลิ่นหอมไม่ติดในรสอร่อยไม่ติดในสัมผัสที่อ่อนนุ่ม ถ้าเราไม่ติดในรูปสวย เราจะผิดศีลข้อกาเมไหมโยม <laughs> เราก็ไม่ติดใช่ไหมล่ะ ไม่ติดใน เสียงเพราะ เราจะไปลักของเขา เอาเงินมาซื้อเสียงเพราะไหม อ่า เราจะไปทำงานเพราะอยากได้เงินมาซื้อเสียงเพราะไหมอันนี้ยกตัวอย่างเพียงแค่เป็นบางข้อนะแต่ที่จริงโยมฟังก็ต้องเข้าใจ รวมทั้งหมดเลยนะถ้าถ้าไม่ติดใน เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเนี่ย ก็ไม่ต้องไปได้รับความทุกข์ ถึงแปดข้อเนี่ย บางคนติดใจในรสอร่อย ก็ต้องไปฆ่าสัตว์ เพราะติดอกติดใจในเนื้อของมัน เช่นเนื้อตะภาพนี่บางคนชอบกินตะภาพใช่ไหม ก็ฆ่าตะภาพ เนี่ย ติดใจในรส ก็ต้องไปทำบาปกรรม ดังนั้นบุคคลผู้ กำจัดฉันทราคะ ในกามได้เนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นต้น เหมือนราชกุมารราชธิดาทั้งหลายเหมือนพราหมณ์ทั้งหลายเหมือนพระ อริยสาวกทั้งหลายในสมัยก่อนที่ท่านสละกามออกบวชเป็นบรรพชิต เป็นผู้ที่ประพฤติเบา ไม่ยินดีในกาม ไม่พัวพันอยู่กับวัตถุกาม คือภรรยาสามีลูกหลานแก้วแหวนเงินทองเรือกสวนไร่นา ยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าบริวารท่านไม่เอาท่านทิ้งหมดเลย อันนั้นเรียกว่าการกำจัดฉันทราคะในกาม แต่ว่าการกำจัดฉันทราคะในกามนั้นก็ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องออกบวชกัน จึงจะชื่อว่า ไม่ติดใจในกามนะ ไม่ติดใจในกามในนี้หมายความว่า เราไม่ยินดี เราไม่ยินดีในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย นะเราไม่ทะเยอทะยาน เราไม่มีความอยาก นะเราไม่มีความอยาก ก็อย่างเช่น มีหลายมีหลายท่านนะโยมในสมัยก่อน ที่เป็นคฤหัสถ์ ที่เขาบรรลุเป็นพระอนาคามีบุคคลแต่ไม่ได้ออกบวชนะ เป็นคฤหัสถ์ บรรลุเป็นพระอนาคามีบุคคล พระอนาคามีบุคคลนั้นจะไม่ติดใจในกามแล้วนะโยมนะ ไม่ติดใจในกามแล้วแต่เขาก็ ไม่ได้ออกบวช ฉะนั้นการกำจัดฉันทราคะ ในกามนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องออกบวชเสมอไปนะแต่ว่าการออกบวชนั้นเรียกว่าออกทั้งทางกายและก็ออกทั้งทางจิต นะถือว่าเป็น เป็นการประพฤติเบาจริงๆโยมนะเป็นการประพฤติเบาจริงๆที่ ไม่ต้องพัวพันในกาม อาตมาบรรยายมาถึงตรงนี้เวลาหมดลงแล้วนะโยมเนาะ เดี๋ยวโยมมาฟังต่อให้จบนะโยมวันใหม่เอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร